ตอนนี้มีสายสดเข้ามาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับว่ามา
อยากจะให้อาจารย์เปลี่ยนนามสกุลให้ค่ะ
ให้ผมเปลี่ยนนามสกุลเดี๋ยวผมถามข้อมูลก่อนได้ไหม ทำไมเธอถึงอยากเปลี่ยนนามสกุลครับ เรื่องนามสกุลมันแรงกว่าชื่อนะ คือผมเนี่ยจะเปลี่ยนให้ได้ไหมได้อาจารย์จัดให้ได้อาจารย์ช่วยท่านได้ แต่ทีเนี้ยผมบอกเหตุและผลให้สดๆไลฟ์สดว่าเนี่ยตรงเนี้ยว่าเธออยากจะเปลี่ยนเพราะว่าผลรวมต่างๆอันนี้ผลรวมต่างๆที่คุณไปหามาเนี่ยชื่อกับมันไม่เข้ากันไม่เป็นมงคลผลรวมที่คุณไปหามาเนี่ยคุณไปหาเองใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะพอไปอ่านแล้วก็เอ้ยอยากอะอาจารย์เกิดความอยาก
เกิดความอยากท่านฟังดีๆนะชีวิตของบุคคลเนี้ยเขาก็ไปได้เรื่อยๆดีอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยมันไปดูผลรวมเหมือนอย่างที่ตัวเลขซิมโทรศัพท์มันเกิดความไม่สบายใจเขาไม่ผิดก็คือความที่เขาศรัทธาไง บทสรุปที่ผมบอกว่าดวงกับกรรมเนี่ยไม่เหมือนกัน สิ่งที่อาจารย์จะเปลี่ยนให้ท่านไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะเรื่องของนามสกุลสำคัญมาก ตรงเนี้ย มันก็จะเสริมได้แล้ว เพราะว่าผมเห็นหน้าเขาแล้ว เขาควรจะใช้นามสกุลอะไร เหมือนใช้เสื้อสีอะไรนั่นเอง